สวัสดีครับอเด
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้ วันนี้เราอยู่ วันนี้เราอยู่กับช่องอะไรยังไม่ได้ถามเลย
อ๋อวันนี้เราอยู่ช่องอเดนดา
อเดทีวี
Family ใช่ไหม ตกไปไหน
อเดอันลาบี บี
อ่าแล้วยังไงต่อวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาจะทำน้องเลียนแบบพี่ชายครับ
เอาโอเคงั้นเริ่มกันเลย
น้องเลียนแบบพี่ชายมีแขน
เราจะเต้นเต้นท่าหลบไม้เรียว
มามา โอเคอันดาเอ
อ่ะท่าหลบไม้เรียว
อึ้งเอื้อเอื้อ
หลบไม้เรียว
ว้าโอ้ อันดาถ้าหลบไม้เรียวทำไงคะ
มันไม่มองแล้วอ่ะมันไม่ทำแล้ว
ถ้าหลบไม้เรียวทำไงคะ
เจ
อุ้ยหลบไม้เรียวอ่าอันดาถ้าหลบไม้เรียว
เจ
อ่าดาเดร้องเพลง
อยากบอกเธอว่ารัก เดี๋ยวเอาเพลงอยากบอกเธอว่ารัก
ฮะ
เอาเพลงโฟกัส
แอนทีม
เออ
สวัสดีแกง
เอาอันดาร้องเพลง
อยากบอกเธอว่ารัก ฉันดีใจจริงๆที่ได้รัก เธอ
อ่าเด ทำหน้าตาตลกเร็ว ย่า อันดาทำหน้าตาตลก
ยังร้องเพลงอยู่
มาไปด้วย
<laughs>
มาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ้าว
ถ้าต่อไปล่ะ ถ้าต่อไป
พื้น
เอาดากระโดดตบอ่ะ
นะ นะ
วิดพื้นอ้าวนับหนึ่งถึงสิบหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเดกระโดดตบ
อะไรอันนี้เหมือนปลาพยูนเลย
ท่าที่สองก็ สองกระโดดตบ <laughs> นี่คือท่ากระโดดตบของเขานะครับทั้งสองคน
เอาพอ ต่อไปสครอต
จะขอทำไงครับลุกนั่งครับ
เนี่ย
ใช่ อ่ะร้องเพลงอีกแล้วโอ้ตกตก อ่ะอ้าวอ้าว ชาตินี้จะผอมนะครับ กินเยอะกินเก่งที่สุดเลยครับ
ถ้าต่อไป
ตอนนี้บ้าอยู่คนเดียวครับ อ้าวครับตอนนี้ challenge ต่อไปคือการร้องเพลงนะครับ
อเดถ่ายดี
เต้นด้วย อเดนเล่นดีๆนะครับเดี๋ยวน้องเจ็บอ่ะ พี่ดากับพี่เดย์ชอบเพลงนี้มาก
ทำไมเป็น ไม่ไม่ ไม่ เจ็บเจ็บ เจ็บ
ตายตายละ ลูกเดย์
ให้เอาคนมาไว้ตรงนี้
<laughs> อ่ะดาต่อโซโล่ หมดเวลาที่ผ่านมาฉันมีความหมาย
ไม่ ไม่
โอ้ พี่ดาบอกว่าอยากเป็นเหมือนพี่โฟกัสครับ แต่ดิ้นๆอย่างนี้ไม่ใช่นะครับพี่โฟกัสไม่ดิ้นอย่างนี้นะครับ โอ้ยแกล้งน้อง นั่นหายไปแล้วอเดนน้องเต้นอยู่นะ อ่ะเต้นกับน้องเร็วอเดบอกอยากเป็นเหมือนพี่ฟิล์มครับ
เดนทำ mini heart mini heart mini heart
เป็นนานเพลง นี
เอออย่างนี้ท่าคุมหัวใจ
่ อ่ะเดเต้นเลยดาเต้นอ้าว เพนกวินก็มาครับ แล้วจะมาใคร อ่าชอบครับสะบัดผ้า ท่าสะบัดผ้า
อยู่นานแล้วอะ
อ่า
ขอดูหน่อยเต้นยังไง
ถือขวดนมเต้นไปด้วยครับ
อ่ะเต้นตามพี่โฟกัสเร็ว เต้นตามพี่โฟกัสเร็ว
โอ้โห
โอ้โห
ไป
จำดีๆแต่มันเลยมีวันจางหายอ้าว รอบที่สามครับ
ความ
ก็ยังเป็นพี่ฟิล์มอยู่นะครับ โอ้โห
อุ้ยท่าใหม่อันดาพ่อ
อ้าวท่านั่งยองๆครับ
<laughs> ท่าอะไรอ่ะ
ทุกหัวใจ
เหมือนท่ากบเหรอ
เห็นไหมครับ พี่โฟกัสต้องเอาไปทำตามนะครับ น้องดานั่งยองๆให้โอ้โหมีท่าล็อก rock and roll โยฮู ดาจาดาดาว
ตาตาตา
โตมาอยากเป็นอยากร้องเพลงแบบเพราะๆแบบพี่พี่โฟกัสใช่ไหมคะ เออ เพลงเดียวที่โอ้
เอ้ยโฟกัส
อ้าว อันดาหรอก
ไม่
นี่พี่ฟิล์ม แรปแรป เธอและมีฉันอยากจะขอบคุณทุกคนมาผ่านเป็นเพลงรัก ฉันใจที่ความรักที่จะได้มอบให้กันอ่า อันดาหมดแรงค่ะ นี่รอบที่สามนะครับ challenge หลาย challenge วันนี้ challenge มั่วมาก Mix and match medley ไปเรื่อย อยู่บ้านนะคะ ป้องกันโควิดก็เลยต้องหา หาอะไรออกกำลังกายให้ลูกๆเล่น
เราอยู่บ้านนะครับเราไม่ออกไปข้างนอก
ใช่ safe zone
โค วิดเยอะนะครับ โควิด
อืม
ช่วงนี้มีโควิด สิบเก้า
ต้องทำไงบ้างครับ
จบแล้ว โฟกัสเอ็มซี
<laughs> อะไรเนี่ยงง คือถามเรื่องโควิดไปโฟกัสฟิล์มเลยครับ คลั่งมากครับ อยากบอกครับ ถ้าพี่ฟิล์มพี่โฟกัสเห็นคลิปนี้ กดไลค์เลยนะครับ คลั่งมากครับ
อาเดแอนอันดาสตรอเบอรี่
อ่า ตอนนี้อเดกับอันดาก็อยากเป็นแบบพี่โฟกัสพี่เป็นฟิล์มแล้วก็เลยเปิดช่อง
อืม
อยากทำช่อง
เมื่อกี้
อยากครับ โอ๊ย อันดา อันดากลิ้งมาทำไม
ตีลังกา
อันดาตีลังกาได้เฉย อันดาเป็นไรเนี่ย ฉันดีใจจริงๆที่ได้โอ้
อ่ะถ้าจบก็ไปจุบต่อ
อ่ะ
เร็ว
โอ้ยถ้าจูบอ้า อ้าว วันนี้
วันวันนี้วันที่สามนะคะที่เราทำ
ตา
โอเค หมดแล้ว หมด
อาตาหาย
กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ
ทำไง
เพื่อเป็นกำลังใจใหม่เลยครับบ๊ายบายกดกระดิ่งกด
ขอ กดกระดิ่ง
กอดกันก่อน
subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย
ก่อนไปกอดกันก่อนรักกันเร็วอันดารัก
รักกันทำไง
รักกัน
รักกันอันดา อันดา ขอพี่เดย์เร็ว โอ้